โบยพี่น้อง หิมาบาดที่นี่ต้มยำต้มยำมาม่าใส่ไข่ใส่ข้าวโพดกับอีหยังนี่โอ้ Lobster Lobster ยักษ์ใหญ่มาแล้วโบย Lobster ว่าแม่นนั่นมังกร พวกเจ้าเคยเห็นมังกรพ่นไฟบ่นี่แหละก็คือมังกรก็เป็นว่ากุ้งมังกรแม่จ้ะแต่ว่าคนภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นว่า Lobster โบยเลิศสมันแต่เลยมื้อนี้ยายชมพู่สิกิน Lobster อย่างแบบแซ่บๆนัวๆหิมาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องพี่น้อง Come and join me everyone. Lobster and noodle noodle ต้มยำ noodle. Come on, come on, have corn and egg in here. Come on, come on, come and join me everyone. Come on, come on. ใจพี่น้องวันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันว่าจ้าข่อยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come and join me. โบเลิศสมันแต่เลย Lobster no leg, <laughs> lobster no leg because leg kaput see or leg in here ว่าอันกุ้งมังกรขาขาด <laughs> เลือดสมันแต่เลยเอามาหนึ่งไงมาหนึ่งขามันหลุดหมดเลยเห็นบ่เลือดสมันแต่เลย มันเฮ็ดจังไดบัดทีนี้โบสิซดน้ำโกโก้ก่อนซดน้ำโกโก้เข็ดอีโมลงทงก่อนบนอ่ะโบยหายขึ้นหวนๆเลย มามามาโซยกันโซยกัน มาสิมามาโซยกันโซยกัน ออกมาโซย ออกมาโซย มาโซย กุ้งมังกรกับยายชมพู่โอ้ยลืมเลย <laughs> เชียดโชคดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนโบเลยสมันแต่เลยโบตรงนั้นโดดโดดโดดเอาทั้งไหนดีล่ะ เปลี่ยนทางก่อน มันบ่ถนัดมันบ่ถนัดไงมาจากนี้ย้ายไปย้ายมาขวมซะเนาะเนาะขวมนี่บ่ได้กินได้นี่สิบอกบ่เออจังจังสี่มันจังคือเนาะบ่บ่จังสี่มันจังคือโอ้ออกมาเด้อออกมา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 โบเลยมันจะโบเลยมันจะเลยพูดน่ะเพียมันติดอยู่เพียมันออกมาบ่ได้น่ะหวานหวานหวาน very sweet โอ้โหโอ้โห hot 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 so hot. แซ่บแซ่บออกมาแต่แม่ออกมาออกมาออกมาสั่นไปทั้งตัว โอ้ เลิศสะแมนแตนเลยพี่น้อง อันแฟนคลับบอกว่าเอาเปียกมันไว้เด้อ เปียกมันไว้ต้มยำว่าซั่นว่า สิต้มยำกุ้งให้พ่อใหญ่กินเนี่ย เห็นบ่ สิเอาเปียก Lobster นี่ล่ะเอาใส่ <laughs> ต้มยำเปียก Lobster ให้พ่อใหญ่กิน <laughs> เลิศสะแมนแตนเลย โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เออ โอ้ย กุ้งเน่าตัวนี้ โอ้ โอ้ ฮ้อน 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 โอ้ย ออกมา ออกมา ออกมาแม่ โอ้ย ออกมา โอ้ เบิ่งเนื้อมัน ขาวจุนพูนอยู่ พุ้นน่ะ มันฮ้อนซะนี่ โอ้ย เดี๋ยวจะไม่แต่ไหน เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้นี่ก่อน พุ้นน่ะ สิได้กินง่ายบ่ล่ะ พุ้นน่ะ เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้นี่ พุ้นน่ะ เบาเลยจะไม่แต่ไหน <laughs> เช็ดมือก่อน เลิศ So good. พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โบ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ขี้มันตัวนี้ บ่ ขี้กุ้ง ขี้กุ้ง มันเป็นขี้มัน บ่ เลิศมันแต่ไหน จุ่มเลยบัดทีนี้ พี่น้องเอ้ย เลิศ บ่ เอาออกเลย พี่น้อง เฮ็ดหยังบัดทีนี้ เพราะว่านี่มันสูงไง เห็นบ่ เลิศ สมัยจัน ปุ่นน่ะเบิ่งเนื้อ ขาวจุนพูนอยู่ ปุ่นน่ะโบสิให้เบิ่ง เนื้อมันน่ะ เสียงน้องแตงไทยจัง
แม่กินกุ้งกะ
น้องน้องน้อง กินกุ้งแต่แม่ก็
เดี๋ยวน้องจะออกไปข้างนอกแหม
ไปไหนนะลูกล่ะ
น้องจะไปแอวกะ
ไปแอวไหนเห็นมั้
ต้องมาอาบน้ำ
อ๋อกะ อาบน้ำบนไปไหนลูกล่ะ น้องบอกมากินกุ้งแต่แม่กะลูก ให้อาบน้ำข้างบนเพราะหยังบ่ เพราะว่าข้างล่างเฮ็ดอันห้องน้ำเอ้าจักสีจังได๋เลยข้างล่างเฮ็ดห้องน้ำ อันเฮ็ดใหม่นะเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดกระเบื้องใหม่นะ เลิศ เลิศสิมันจังเลย มันไม่ไผกินน้ำพี่น้องน้องไทยกับบ่กินพ่อใหญ่กับบ่กิน ยังพูดสัตว์คนเดียวเลย น้องไทยแอลตลอดนี่กลับมาจากบ้านมูมาอาบน้ำสิไปแอลอีก เมื่อคืนนอนน้ำมูเด้นอนน้ำมูตอนแรกสิว่าสิบ่นอนเพิ่นไปที่บ้าน ที่เว้าให้ฟังเมื่อวานนี่น่ะตอนแรกว่าสิบ่นอนเด้ บัดยังไงบ่ฮู้ส่งเมสเสจมาหาแม่นอนน้ำมูซั่น เลือดแต่ไม่แต่เลย เนื้อล้วนๆ บ่พี่น้อง เลือดแต่ไม่แต่ในปุ่นบ่เอาไปติดข้างฝา ติดข้างฝาได้เลย บ่ โอ้ยเผ็ดแห้ง เผ็ดต้มยำโทษสไปซี่ เอกอีเอกเอกบ่ สิคีบไข่ยัง บ่คีบไข่ได้ เก่งปะ เบ้อเลยสิมันจะไหน คุณหน่ะโอ้ข้อกับห้องพ่อข้อเลยคือตื่นมันดีใจนะ เนี่ย ตัวจะไม่ตันนะ จุ่มกับน้ำซุป สุดกินแบบนี้เบอร์ สดครับ สดปิ้งๆเลย สิเหียนข้าวโพดโชว์กัน
ขอขึ้นไปกำเนิด
ก็แม่มาเลยมาเลยขอใจเลยแล้ว
จริงๆหอม แล้วก็ต้องไปตักเอา มามาหอมหอมเนี่ยมามาไทยแหละ จิ้มหน้าไปกัน
มาลำก่อน
ยังไม่ได้กินเลย
ยังบ่
อืมขอโทษดิ
จดจดจดลง นี่นี่นี่เห็นก้อนนี่นี่นี่ฮะ โอ้ยเลยสมันจังเลย
อร่อยอ่ะ
เอาน้องเต้สิมาอาบน้ำ อาบข้างล่างไม่ได้
อืม อย่างนี้ละ
นั่งก็ได้
เปลี่ยนน้องล้ออยู่ไหนนี่
ก็ รออยู่ใส่
มาเมือง
ไปแอบกี่คน
ไปก็เมสองคน
ฮะ
ตอนแรกจะไปพูดแล้ว
ก็
ตอนแรกจะลวดไปแล้วน้องมันมีชุดเปลี่ยนอาบน้ำ น้องมาได้ชุดไปไงแต่คืน
เอากุ้งบ้างกันลูกเออจ้ะเนาะ
เนี่ยแม่เนี่ยเหมาะหนุ่มเหมาะ
เนาะนุ่มมั้ยวะ
บะบะแห้งบะแข็ง
อือหือ
อร่อย
ที่ข้าวโพดให้แม่กิน มันห้อน โอ้ย บังกิน
มาเด้อ
Thank you darling นี่นี่นี่ลูก เดี๋ยวของแม่เป็นแผ่นหนึ่งบ่ มันก็จะกิน
อืม น้องได้ส่งวิดีโอขึ้นมาพอสักคำ
น้องกล้องแม่ไปก็ น้องลืมแหละ
บอน้องจะไปทริปเหรอเราไปทริปปุ่น
ก็ อ๋อแม่ก็ลืมเนาะ
อร่อยอ่ะ ขอใครกินเถอะ
เอาไปเถอะเอาไปกันแล้วลูก มา
ตอนแรกจะไปกินเขาก็เปลี่ยนแถมนะ อร่อย ตายน้องอิ่มเถอะ
บอกว่ากินกุ้ง Lobster กับแม่จ้ะ
ก็จะไปกินกับเมย์สองคนเนาะ ตอน
เดี๋ยวแบบ
แรกจะเจอกันบ่ายโมงพอที่นี่ไปไปมามาน้องว่า2 โมงไปไปมามา2 โมงน้องทำประตันอะ น้องกับเจดาลูกควายก็เลยจะลูกกัน10 โมงนาฬิกาปลุกปิดนาฬิกาลับต่อ วันนี้น้องอาบน้ำให้น้องน้อย
น้อยมันน่ารักเลยบ่ เขาพูดทำไมลูก วันไหนน้องจะให้แม่ยัดกุ้งถัง ซีฟู้ดถัง
คิดหน้าพุ่นอะ ที่นี่น้องบอกว่าบอกอยู่บ้านเลย น้องได้คะแนนละ
ฮะ ไงไอ้ Lobster นะลูกแล้วแม่จะมีนักหน่อยเดี๋ยวแม่จะแกะก็
น้องอยากกินมาม่าแน่มาม่ามันหอม
แม่แกะกุ้ง Lobster เนี่ยเนาะ
มันที่มาม่าอย่างหนึ่งล้ำล้ำ
มาม่าไว้ๆนี่กะลูกไว้ๆบ้านเฮานี่กะ
พอละอันสุดท้ายอะน้องจะไป
กินนักๆกะลูก
อยากอาบน้ำ
โอ้ไม่จ่าย
อันดูท่ากับยิบเป๊กๆมาเฮ้ย
โอ้น้องมัน โอ้น้องมันลูก
นี่มาตัวง่ายจ้ะ
มันมีมันตักมันหึ ตอนมาจอนมาแม่ตักมันหึ โอ้ยมันเนาะ โอ้ยเอาลงนี่นี่ลงนี่ ก็ สดเลยกับเหนียวโบ้ลูกละ
เอาขึ้น
เดี๋ยวจะไม่ใจไหม
มันมาจะขี้มันแหละ
มันลูกละมัน
เอาขี้มันให้น้องมาได้นะ
จบโบ้เลยจะไม่ใจไหม
อืม
ล้ำนะลูกละ จอนมาแม่ตักมันหึ
เรากินต้องฮิปก่อน
ก็กินให้หมดเลยกะ
ตักใส่นี่อ่ะ
ก็ <laughs> นี่ก็ตักตัวนี้ <laughs> อิ่มพอดีอะลูกน้องไม่ได้ไปกินกับเพื่อนนะ
กันนั่นแน่
<laughs> เอาลูกละเนี่ย
มากินเตยมันก็เอ็นดูมันมันร้อนน้อง ไม่ต้องเอาก่อน
แฟนคัสฟอร์
เนี่ยแน่นๆเลยไหม
เดี๋ยวมันจะ มันสดนะ มัน
เอามันแผ่น เอาอิ่มพอดี
มัน เพราะว่าแม่ยะ Lobster กิน Lobster กับแม่
ไปกินกัน
เหมาะ
ก็สู
ล้ำเลย
น้องตอบอันเนี้ยมันแห้ง
มันแบบว่ามันนิ่มเนาะ
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วก็ มีมันเหรอก็
ไม่เอาให้
มันเหมาะ
ทำไปละ
มา เหมือนมันปูเลยนะน้องเนาะโบ้เลยสิแม่นจังเลย โอ้โห โอ้ย มันเลิศ เลิศเหมือนกันนะ น้องแค่ไปอาบน้ำแล้ว อืม อืม เลิศ น้องแซ่บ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  ตอนแรกบ่กิน พอขึ้นมาเห็นกิน แซ่บแซ่บแซ่บ เลิศแม่นจังเลยพี่น้อง โอ้ยปะนะ โอ้ สิให้เบิ่ง มันเลิศ จับเลยเห็นบ่ โอ้ อืม อืม แซ่บ อืม เลิศ เอามันมันให้น้องต้องใช้กิน มันใช้ชอบ เลิศแต่เหมือนกันนะ นะเบิ้งเนื้อมันสิเอาให้เบิ้งเนื้อมัน มันห่อนจังเลย เบิ้งมันมันพุ่นน่ะ ตักมันให้น้องไทยกิน ฟินมาก เลิศ แซ่บแม่บอกแซ่บ
แซ่บมาก
แซ่บมาก แซ่บมากมากแซ่บเมียแซ่บมากมาก เพิ่นยังเห็นงานในสวน ล้างรถ ล้างรถแล้วก็ทำความสะอาดสวน น้องไทยกับเที่ยวแม่ก็กิน เลิศ